สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิทานก่อนนอนอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวอาชญากรรมสุดระทึกที่เกิดขึ้นจริงมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าตกใจ จนคุณแทบไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นได้จริง เรื่องเราจะค่อยๆ คลี่คลายปมปริศนาทีละน้อย แล้วรับรองว่ามีจุดหักมุมที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อยู่กับผมไปจนจบเรื่อง แล้วคุณจะได้รู้ว่าอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ บ่ายสองโมงยี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสาม ไบรอัน เวลส์ พนักงานส่งพิซซ่า ได้ทำการปล้นธนาคาร พี เอ็น ซี ในเขตเอรี รัฐเพนซิลเวเนีย เขาสวมระเบิดแสวงเครื่องไว้ที่คอ ใส่เสื้อยืดเกส และถือปืนประดิษฐ์ที่ดูคล้ายไม้เท้า ไบรอันเดินไปหาพนักงานธนาคาร และยื่นกระดาษที่มีข้อความว่า รวบรวมพนักงานที่มีรหัสเข้าห้องนิรภัย และรีบเติมเงิน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ใส่กระเป๋าใบนี้ เพื่อนของนายมีเวลาแค่ สิบห้า นาที
พนักงานธนาคารตอบว่า พวกเขาไม่สามารถเปิดห้องนิรภัยได้ และสามารถให้เงินสดที่มีอยู่ในตู้เซฟตอนนั้น ได้เพียง แปดพัน กว่าดอลลาร์เท่านั้น ไบรอันดูใจเย็น เขาหยิบเงินและออกจากธนาคาร เขาถึงกับหยิบอมยิ้มที่เคาน์เตอร์ก่อนออกไปข้างนอก สิบห้า นาทีต่อมา ไบรอันถูกตำรวจจับกุม และใส่กุญแจมือที่ลานจอดรถ ไบรอันบอกตำรวจว่าเขามีระเบิดแสวงเครื่องพันรอบคอ และมันอาจระเบิดได้ทุกเมื่อ ตำรวจจ่อปืนใส่เขา และคิดว่าเขาแค่ขู่ แต่หลังจากที่ตำรวจเห็นระเบิดจับเวลา พวกเขาก็รีบถอยห่างออกไป และเรียกหน่วยกู้ระเบิดมา
โชคไม่ดีที่หน่วยกู้ระเบิดอยู่ไม่ใกล้ นอกจากนี้ตำรวจยังต้องปิดกั้นพื้นที่ทำให้การจราจรติดขัดยิ่งขึ้น ขัดขวางหน่วยกู้ภัยไม่ให้มาถึงทันเวลา ไบรอันถูกใส่กุญแจมือและนั่งอยู่บนพื้น ขณะที่นักข่าวและผู้คนอยากรู้อยากเห็นพากันมารวมตัวรอบๆตัวเขา เพื่อความปลอดภัยครับท่านครับ ออกไปจากตรงนี้ เขาดึงกุญแจออกและเริ่มตั้งเวลา ฉันได้ยินเสียงติ๊กติ๊กตอนที่เขาตั้งมัน มันกำลังจะระเบิดแล้ว ฉันไม่ได้โกหกนะ ทำไมไม่มีใครมาปลดมันออกไปล่ะ ฉันไม่มีเวลามากแล้ว เขาตั้งเวลาแล้ว ยี่สิบห้า นาทีต่อมา ระเบิดเริ่มส่งเสียงเตือนเร็วขึ้น และจู่ๆก็ระเบิดขึ้น คร่าชีวิตไบรอันต่อหน้ากล้องของผู้สื่อข่าว หน่วยกู้ระเบิดมาถึงในอีก สาม นาทีต่อมา แต่ก็สายเกินไปแล้ว เมื่อตรวจค้นรถของไบรอัน ตำรวจพบเอกสารที่เขียนด้วยลายมือห้าหน้า ซึ่งเป็นคำแนะนำโดยละเอียดว่า ไบรอันจะต้องไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อตามหาเบาะแสและหากุญแจสำหรับปลดระเบิด
ในจดหมายผู้กระทำผิดเรียกตัวเองว่าพวกเรา บ่งชี้ว่านี่คือแผนการของกลุ่มอาชญากร พวกเขาขู่ไบรอันให้ทำตามคำแนะนำในจดหมายอย่างเคร่งครัด ทำก่อน คิดทีหลัง ไม่อย่างนั้นแกจะตาย จดหมายนำตำรวจไปยังสถานที่ต่อไปที่ไบรอันควรจะไป นั่นคือทางเดินเปลี่ยวใกล้ทางหลวง พวกเขาพบแถบผ้าที่มีคำว่า เวียดนาม ผูกอยู่บนต้นไม้ ตำรวจเห็นรถตู้สีน้ำเงินจอดอยู่ห่างๆ คอยสังเกตการณ์คนขับรถตู้คงเป็นคนที่ทิ้งเบาะแสให้ไบรอัน และกำลังรอเข้ามาเพื่อส่งมอบเงิน แต่เมื่อเขาเห็นตำรวจ เขาก็รู้ว่าแผนล้มเหลว และรีบขับรถหนีไปอย่างรวดเร็ว ตำรวจพยายามทำตามคำแนะนำทั้งหมดในจดหมาย แต่ด้วยเวลาที่น้อยนิดที่ตั้งไว้บนระเบิด ไบรอันจึงไม่สามารถไปถึงสถานที่สุดท้าย เพื่อหากุญแจปลดระเบิดได้ทัน ชะตากรรมของไบรอันถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่พวกเขาเอาระเบิดไปคล้องคอเขา การสืบสวน ก่อนที่ระเบิดจะระเบิด ไบรอันได้ให้ข้อมูลบางอย่างแก่ตำรวจ เช่น ชื่อและสถานที่ทำงานของเขา ไบรอันยืนยันว่ามีกลุ่มคนวางแผนและบีบบังคับให้เขาปล้นธนาคาร ตำรวจได้ไปที่ร้านมาม่าเมียส ซึ่งเป็นที่ทำงานของไบรอัน และเพื่อนร่วมงานของไบรอันไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถทำระเบิดเองได้ ไบรอันได้รับการยอมรับว่าเป็นคนใจดี อ่อนโยน และเป็นที่รักของทุกคน เขาทำงานกับร้านพิซซ่ามา สิบ ปีแล้ว ในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ลูกค้าคนหนึ่งโทรมาสั่งพิซซ่าสองถาด เจ้าของร้านเป็นคนรับสาย แต่เขาไม่เข้าใจที่อยู่ จึงส่งโทรศัพท์ให้ไบรอัน แม้ว่าใกล้จะหมดกะแล้ว ไบรอันก็ยังตกลงที่จะไปส่งพิซซ่าถาดสุดท้าย เจ้าของร้านไม่เข้าใจที่อยู่ในการจัดส่งพิซซ่า เพราะเป็นสถานที่ห่างไกล ใกล้สถานีส่งสัญญาณโทรทัศน์ที่ปลายถนนลูกรัง ตำรวจไปถึงสถานที่นี้ก็พบรอยยางรถยนต์และรอยเท้าที่ตรงกับรองเท้าของไบรอัน รอยบนพื้นดินยังแสดงให้เห็นถึงสัญญาณของการต่อต้านบางอย่าง แต่ตำรวจไม่พบเบาะแสใดๆ ว่าทำไมไบรอันถึงอยู่ที่นั่น และเขาพบใคร ทางตัน ตำรวจตรวจค้นบ้านของไบรอัน แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ ที่บ่งชี้ว่าเขาได้ทำระเบิดที่นี่ เบาะแสเดียวที่พบ คือรายชื่อหมายเลขโทรศัพท์ของสาวบริการในพื้นที่ การวิเคราะห์ของ เอฟ บี ไอ แสดงให้เห็นว่าระเบิดไม่ใช่ฝีมือสมัครเล่น มันถูกออกแบบอย่างประณีต ใครก็ตามที่สร้างอุปกรณ์นี้ต้องเป็นคนฉลาดเป็นพิเศษ มีความเชี่ยวชาญ และมีความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์ ระเบิดประกอบด้วยสองส่วน ปลอกคอโลหะที่มีรูกุญแจสี่รู และกล่องเหล็กที่บรรจุวัตถุระเบิด ปลอกคอดูคล้ายกุญแจมือขนาดใหญ่ที่พันรอบคอของไบรอัน ผู้ที่ออกแบบระเบิดยังใช้สายไฟเชื่อมต่อที่ไม่จำเป็นจำนวนมาก เพื่อหลอกผู้เชี่ยวชาญด้านการปลดระเบิด ระเบิดแบบคล้องคอนี้ไม่ค่อยถูกใช้โดยอาชญากร มีเพียงหัวหน้าค้ายาเสพติดชาวเม็กซิกันเท่านั้นที่ใช้ระเบิดชนิดนี้ในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาณาเขต แต่การตรวจสอบปลอกคอที่ติดระเบิดก็ไม่ให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์แก่ตำรวจ การทดสอบ ดี เอ็น เอ ก็ไม่ได้ผล การสืบสวนดูเหมือนจะเข้าสู่ทางตัน จนกระทั่ง สาม สัปดาห์ต่อมา ศพในตู้แช่แข็ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันสาม สาม สัปดาห์หลังการปล้น ตำรวจได้รับโทรศัพท์ เก้าหนึ่งหนึ่ง มีอะไรฉุกเฉินครับ แปดหกสี่ห้า ถนนพีช ในโรงรถ มีศพอยู่ในตู้แช่แข็งและกำลังเน่าเปื่อย มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ที่คุณต้องการสอบสวน ชื่อท่านคืออะไร บิล รอสไท ผู้โทรคือบิล รอสไท อดีตคู่หมั้นของมาจอรี อาร์มสตรอง บิลไปสถานีตำรวจเพื่อสอบสวน และอธิบายว่าเขาและมาจอรีเป็นเพื่อนกันมาหลายปี และเธอมักจะขอความช่วยเหลือจากเขา หก สัปดาห์ก่อนหน้านั้น มาจอรีโทรหาบิลด้วยความตื่นตระหนก บอกว่าเธอยิงเจมส์โรเดน แฟนของเธอเสียชีวิต และเธอขอให้บิลกำจัดศพ บิลตกลงที่จะช่วย เขาห่อศพด้วยผ้าใบ แล้วนำกลับบ้านไปใส่ในตู้แช่แข็งในโรงรถของเขา แต่เขาคิดทบทวนใหม่ และตัดสินใจจะแจ้งตำรวจ ตำรวจไปที่บ้านของบิล และพบศพในตู้แช่แข็ง พวกเขาจับกุมมาจอรีทันที และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ขณะที่เจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังเก็บกู้ศพของเจมส์ พวกเขาตระหนักว่าบ้านของบิลอยู่ห่างจากจุดที่ไบรอันส่งของครั้งสุดท้ายไม่ถึง ห้าร้อย หลา ใต้เสาส่งสัญญาณพอดี
อัจฉริยะวิปลาส มาจอรี อาร์มสตรอง มาจอรี อาร์มสตรอง เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เธออาศัยอยู่ในเอรี รัฐเพนซิลเวเนียมาตลอดชีวิต เธอเป็นลูกคนเดียวในครอบครัวที่ร่ำรวย ตั้งแต่เด็กมาจอรีถือว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ เก่งดนตรี และจบการศึกษาด้วยคะแนนสูงสุดในชั้นเรียนเสมอ ด้วย ไอ คิว ที่สูง เธอโดดเด่นด้วยการเรียนมหาวิทยาลัย และได้รับปริญญาโท แฟนสมัยมัธยมปลายของมาจอรีคือบิล
เขาก็ถูกกล่าวว่าเป็นอัจฉริยะเช่นกัน ทั้งสองหมั้นกันเมื่ออายุ ยี่สิบ กว่าๆ แต่ความสัมพันธ์ไม่ยั่งยืน หลังจากมาจอรียกเลิกการหมั้น เธอก็เริ่มต่อสู้กับความผิดปกติทางจิตของเธอ ซึ่งรวมถึงโรคอารมณ์สองขั้วและภาวะซึมเศร้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เธอสังหารแฟนคนต่อไปของเธอ โรเบิร์ต ขณะที่เขากำลังหลับ มาจอรียิงเขาหกนัด มาจอรีได้รับการปล่อยตัวในภายหลัง เนื่องจากศาลเชื่อว่าเป็นการป้องกันตัว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มาจอรีแต่งงานกับแฟนคนต่อไป อย่างไรก็ตาม เพียงสองปีต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ขณะที่มาจอรีกำลังดูแลริชาร์ดที่โรงพยาบาล เขาก็ล้มหัวฟาดผนัง และเสียชีวิตจากภาวะเลือดออกในสมอง มาจอรีโทษโรงพยาบาล และไม่มีการสอบสวนเพิ่มเติม ในฐานะคนเจ้าเล่ห์ มาจอรีฟ้องโรงพยาบาล และได้รับเงินชดเชย สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ในขณะเดียวกัน มาจอรีก็ยังคงต่อสู้กับโรคทางจิตของเธอ เธอขอใบรับรองความพิการด้วยเหตุผลของโรคทางจิต และได้รับเงินช่วยเหลือทางสังคมจำนวนมากจากรัฐบาล ดูเหมือนว่าเธอไม่เคยต้องทำงานเลยตลอดชีวิต
แฟนคนต่อไปของมาจอรีคือเจมส์โรเดน ชายติดสุราที่ว่างงาน พวกเขาอยู่ด้วยกัน เก้า ปี และทุกคนบอกว่าเจมส์เป็นคนอ่อนแอที่มาจอรีควบคุมได้เสมอ ในเดือนสิงหาคม สองพันสาม หลังจากการทะเลาะกัน เธอได้ยิงเจมส์โรเดน และศพในตู้แช่แข็งก็คือเขา อัจฉริยะวิปลาส บิล รอตไท มาจอรีปฏิเสธที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สืบสวน แต่บิลเป็นคนพูดมาก และดูเหมือนจะให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างกระตือรือร้น บิลบอกเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้องนี้ และเล่าถึงประวัติการศึกษาที่น่าประทับใจของเขา
บิลมีปริญญาวิศวกรรมไฟฟ้า และเขาเคยเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์ ด้วยการโอ้อวด บิลก็เผยยอมรับกับตำรวจว่า เขาเข้าข่ายโปรไฟล์ของผู้สร้างระเบิดแสวงเครื่องที่พวกเขากำลังตามหา บิลถึงกับอนุญาตให้นักสืบไปที่บ้านของเขา เพื่ออธิบายกระบวนการที่เขาช่วยมาจอรีกำจัดศพ เช่นเดียวกับบ้านของมาจอรี บ้านของบิลก็รกไม่แพ้กัน ไม่นานหลังจากนั้น บิลได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เจ้าหน้าที่สืบสวนพยายามขอคำสารภาพจากบิลที่เตียงผู้ป่วย แต่เขาก็เสียชีวิตโดยไม่ได้ให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์ใดๆ จนถึงปลายปี สองพันสี่ มาจอรีได้รับการยืนยันว่ามีสุขภาพจิตที่มั่นคงพอที่จะขึ้นศาล เธอรับสารภาพในข้อหาฆ่าเจมส์โรเดน และถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี เธอพูดพล่ามไม่หยุด ดูเหมือนจะเป็นคนป่วยทางจิต แต่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ระบุว่า เธอควบคุมคำพูดของเธอได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมจิตใจผู้อื่น
เธอไม่ยอมรับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นธนาคาร และการเสียชีวิตของไบรอัน แต่กลับโอ้อวดกับเพื่อนร่วมคุกว่าเธอเป็นผู้วางแผนการปล้นอย่างไร เพื่อนร่วมคุกของมาจอรีแจ้งตำรวจเรื่องนี้ แต่ตำรวจไม่ให้ความสำคัญ เพราะคิดว่าคำให้การของนักโทษไม่มีค่ามากนัก ในช่วงเวลานี้ ตำรวจยังได้ติดตามพบชื่อใหม่สองชื่อ ฟลอยด์และเคนบาร์นส์ ก่อนเกิดการปล้น บิลอาศัยอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งชื่อฟลอยด์ เขาเป็นอาชญากรที่ถูกตั้งข้อหาข่มขืนผู้เยาว์ แต่ทันทีหลังเกิดการปล้น ฟลอยด์ก็ย้ายไปที่อื่นและถูกจับ ตำรวจไปที่เรือนจำเพื่อพบฟลอยด์และเขายอมรับว่าได้เห็นบิลเคนและมาจอรีใช้ปืนบังคับไบรอันและใส่ระเบิดคล้องคอเขา อย่างไรก็ตาม ฟลอยด์ปฏิเสธการมีส่วนร่วมอื่นใดในแผนการของพวกเขา ในขณะที่ตำรวจไม่สามารถดึงข้อมูลจากฟลอยด์ได้มากนัก คำสารภาพของเคนเป็นกุญแจสำคัญในการคลี่คลายคดี เคนเป็นเพื่อนร่วมกันของมาจอรีและบิล เขาดูแปลกประหลาด แต่ฉลาดและเป็นช่างซ่อมทีวีที่เกษียณแล้ว เคนยังเป็นพ่อค้ายาเสพติด เมื่อถูกตำรวจสอบสวนในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า เคนยอมรับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปล้นธนาคาร เคนบอกเจ้าหน้าที่สืบสวนว่าบิลเป็นผู้สร้างระเบิด และการปล้นเป็นความคิดของมาจอรี พวกเขาขอให้เคนช่วยเรื่องกลไกการจับเวลาบนระเบิด ส่วนที่แปลกที่สุดคือเหตุผลที่มาจอรีต้องการปล้นธนาคาร เคนบอกว่ามาจอรีต้องการเงินเพื่อจ้างนักฆ่าเพื่อฆ่าพ่อของเธอเพื่อรับมรดก เคนรู้เรื่องนี้เพราะนักฆ่าคนนั้นคือเคนเอง หลังจากที่เคนให้คำให้การสำคัญ ตำรวจก็เริ่มพิจารณาบันทึกของบิลอีกครั้ง พวกเขาตระหนักถึงสิ่งที่เคยถูกมองข้ามไปก่อนหน้านี้ ประการแรกคือ บิลมีรถตู้สีน้ำเงิน และตำรวจได้ระบุว่านั่นคือรถตู้คันที่พวกเขาเห็น เมื่อพวกเขาไปถึงจุดที่มีแถบผ้าผูกอยู่บนต้นไม้ ประการที่สองคือ ท่ามกลางความยุ่งเหยิงในโรงรถของบิล ตำรวจมองข้ามหลักฐานที่สำคัญมากที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา นั่นคือภาพร่างของระเบิดแสวงเครื่อง ประการที่สามคือตำรวจได้ยืนยันว่า ลายมือที่ซีดจางที่ซ่อนอยู่หลังจดหมาย คือลายมือของบิล จนถึงขนาดนี้ บทบาทของมาจอรี บิล และเคนในคดีนี้ชัดเจนแล้ว แต่บทบาทของไบรอันในคดีนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกัน บางคนเชื่อว่าไบรอันเป็นเหยื่อ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด มีพยานคนหนึ่งเห็นเขาพบกับเคนก่อนวันเกิดเหตุปล้น ตำรวจเชื่อว่าไบรอันถูกหลอกให้ร่วมมือในการปล้นธนาคาร เพราะเขาเชื่อว่าระเบิดเป็นของปลอม สิ่งนี้อธิบายท่าทีใจเย็นที่แปลกประหลาดของไบรอันในตอนแรกที่ปล้นธนาคาร จนกระทั่งเขาถูกใส่กุญแจมือ และระเบิดเริ่มส่งเสียงบีบอย่างต่อเนื่อง ไบรอันก็ตระหนักว่าเขาถูกหลอก ข้อสรุปนี้ทำให้ครอบครัวของไบรอันโกรธมาก และหลายคนไม่เห็นด้วย เขาไม่รู้อะไรเลย นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาต้องสั่งพิซซ่า และล่อเขาไปที่เสาส่งสัญญาณโทรทัศน์ แล้วใส่ระเบิดคล้องคอเขา พวกเขาเชื่อว่าไบรอันเป็นเพียงพนักงานส่งพิซซ่าผู้บริสุทธิ์ที่โชคร้ายถูกกลุ่มคนโหดร้ายโจมตีขณะส่งพิซซ่า ความบริสุทธิ์ของไบรอันยังไม่ได้รับการเปิดเผย จนกระทั่ง ห้า ปีต่อมา เมื่อสาวบริการคนหนึ่งยอมออกมาเปิดเผยความจริง เธอชื่อเจสสิก้าฮูซิก สาวบริการที่รู้จักกับไบรอันเป็นอย่างดี เจสสิก้ายอมรับว่าเธอมักจะซื้อยาเสพติดจากเคน และวันหนึ่ง เคนขอให้เธอหาคนขี้ขลาด อ่อนโยน และง่ายต่อการควบคุมมาให้เขา เพื่อแลกกับเงิน ห้าพัน ดอลลาร์ ด้วยความอยากยา เธอจึงแนะนำไบรอันให้พวกมัน และให้ข้อมูลตารางการทำงานของไบรอันแก่พวกมัน ตั้งแต่ต้นจนจบ ไบรอันเป็นเพียงเหยื่อผู้บริสุทธิ์ที่ถูกใช้ในแผนการอันดำมืดของคนไร้มนุษยธรรม
เจสสิกาบอกว่าสิ่งนี้จะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต วันที่ สาม กันยายน สองพันแปด เคนถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาปล้นธนาคาร ขณะที่เขากำลังถูกจำคุกในข้อหาค้ายาเสพติดอื่น เขาถูกตัดสินจำคุก สี่สิบห้า ปี วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันสิบ มาจอรีก็ถูกตัดสินว่าเป็นผู้บงการในคดีไบรอันเวลส์ และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ขณะที่เธอกำลังถูกจำคุกในข้อหาฆ่าเจมส์โรเดน มาจอรีเสียชีวิตในคุกด้วยโรคมะเร็งเต้านมในปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนเคนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดในปี สองพันสิบเก้า
และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคดีที่ซับซ้อนและน่าขนลุกนี้ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับสาระและความบันเทิงจากช่องนิทานก่อนนอนนะครับ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าคุณคิดอย่างไรกับคดีนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ